อ่ะถามถึงนี่หน่อยต้นหอมดีเจต้นหอมเขาดิวให้ไปคาริบาเออ
เออได้ไปบ้างไหมเนี่ยได้ดิวบ้างไหม
เขาดิวผมตั้งแต่วันที่ผมสัมภาษณ์รายการ LOL แล้วว่า
อ่า
โอ๊ต พี่อะทำบาร์โฮสพี่จะให้น้องอะไปยืนได้ไหมเป็นแบบน้องๆบาร์โฮสได้ไหมเราก็ถามว่าพี่ให้ผมไปยืนกับใครเขาก็บอกว่าวันนั้นจะมีซีซีวัตไป
อ่า อ่า น้องซีโร่
ผมก็บอกถามว่า พี่ซีซีวัตกับโอ๊ตปราโมทย์ ผมถามจริงๆอันนี้ผมถามจริงเลยไม่ต้องอวยกันใครจะชูดผม คนจะเปิดดิ้งให้กูกี่โมง เด็ดไหมมันไปแล้วก็เอาตัวเองไปฆ่าตัวตายผมก็ถามว่าผมเปลี่ยนได้ไหม
เออ อ่า
เป็นแบบ segment อื่นได้ไหมก็มีการยื่นเสนอมาว่าเป็นพี่ป๋องเป็นพี่หอย
อ่าพี่หอย
40 นิ้ว
วันนั้นก็คือไอ้40นิ้วหน้าม้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แล้วก็ดิวคิวมันไม่ได้
อ่า
ตอนนี้ก็เลยมองอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราจะไปเป็นโอ๊ตอาร์ตอูนไหม
อ่า
โอ๊ตป๊อปไหม
อ่า
แบบไปโปรโมทคอนเสิร์ตไง
เออเออเออ
ใครแบบวานให้เราแบบ10ดื่มเอาบัตรคอนเสิร์ตไปเลย
อ๋อ
เฮ้ยพอปะวะ10ดื่ม
เราตั้งเก้าห่วงอย่างนี้เลยเหรอ
100ดื่มงี้ดีกว่า100 ดื่มยังเห็นน้ำเห็นเนื้อก็เอาบัตรคอนเสิร์ตไปแลกกันเอาตัวเขาแลก
อ่าเออ อืม เอ้ยแต่ว่ายินดีไป
คือเอาจริงๆนะของอย่างของผมอ่ะมีคน เปิดดื่มให้สัก50ดื่ม100ดื่มอ่ะก็ไม่คงไม่มีใครมาแตะเนื้อต้องตัวพวกผมหรอก ใครก็จะไม่อยากจับ ถูกไหมเขาไปจับบอยพิษณุ
เออ
ซีสิวัต
เออ
กล้ามบึกๆนู่นเรา
แสดงว่าติดตามเพื่อนๆที่เขาไปมาแล้ว
ติดตามเราก็อัลกอริทึมเราเนาะ มันก็จะไม่พ้นสิ่งพวกนี้หรอก เราถามจริงอย่างผมไง เปิด TikTok จะเจออะไรธรรมะสวัสดีหรือไง คนอย่างเราคนเทาๆของเราเปิดอัลกอริทึมมันก็พาไปตรงนั้นอยู่แล้ว
เออ เออ
เราเห็นอยู่แล้วว่าเขาไปกัน
เออ
อ่ะถ้าเราจะไปต้องเตรียมความพร้อมขนาดไหนคะพี่โอ๊ต
ไม่ต้องเตรียมความพร้อมอะไรเลยเพราะว่าฟิตหุ่นก็ไม่ทันอยู่แล้ว แดดเป็นพายุอย่างนี้จะเอาอะไรไปจะไปผอมทัน
อ่า
ถูกไหม
เขาโชว์ร่างทองเลยนะคะ
โชว์ร่างกายเราโชว์อะไร
เราจะโชว์ร่างอะไร
โชว์หัวนม หนูหัวเราะดังไปลูก หนูหัวเราะเกรงใจพี่หน่อยลูกโอ้โหมึงบอกหัวนมว้า กูเหลือจะเชื่อ
ถ้าแบบถ้าเวลาเราไปอะถ้าเราได้ไปจริงๆเราตั้งเป้าว่าเราแบบว่า
อืม
limit เราอะสักกี่ดื่มดี ที่แบบเรา success ของเราอย่างเงี้ย
เอาจริงผมไม่กล้าตั้งอะไรเลยผมรู้สึกว่า
เกิดได้
ผมไปเหยียบตรงนั้นน่ะผมก็เขินแล้วแล้วก็ต้องไปอยู่รวมผมอาจจะต้องให้น้องๆที่เป็น host เนี่ย train ผมด้วยในการดูแลแขกว่าเราจะดูแลยังไงให้ดื่มมัน
อ่า
run เรื่อยๆให้เขาไม่เบื่อเรา
อ่า
เห็นไหม
เขาเห็นคุณตั้มกับคุณซานิเขาก็บอกว่าเขาจะไปเหมือนกัน
ไอ้สารนี้ไปในฐานะลูกค้าหรือเปล่า มันบาร์ host มันคนดูแลมันต้องเป็นน้องผู้ชาย
อ่า
อาโอตั้ม
อ่า
ไอยังพอแบบ
ได้อยู่
ไปด้วยกันได้
หรือจะขึ้นคู่กับเขาเลยไหมคะ
ผมไม่ติด
ไม่ติด
เอ อ
แต่แค่เวลาจับก็จับให้ถูกคนเท่านั้นเอง
ท้าเลยไหมท้าเลยไหมกี่ดื่ม
ใช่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 
เห็นความสำเร็จของเพื่อนต้นหอมแล้วเป็นยังไงบ้างเหมือนเขามาถูกทางไหม
มันถ้ามันจะดูอวยพรมันก็เนาะ มันก็ผมว่ามันเจอทางที่เขาชอบ
อ่า
คือพอผมได้คุยกับเขาเขาบอกว่าเขาชอบแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจได้ฉะนั้นถ้ามันทำแล้วมัน success เนี่ยเราในฐานะที่เพื่อนร่วมวงการหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเนี่ยเราก็ดีใจด้วยอยู่แล้วไม่ว่าอันนี้พูดถึงทุกธุรกิจเลยนะไม่ใช่แค่บาร์โฮสหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นที่ทำธุรกิจในวงการอ่ะเราก็ร่วมยินดีอยู่แล้ว
ถามถึงน้องชายกับน้องสาวหน่อยเป็นไงบ้างคะได้
อ่ะ โอ้เนี่ยแหละอันนี้แหละครับอันนี้แหละนี่แหละอันนี้แหละ
เอาเท่าที่ตอบได้เออเป็นไงบ้างได้
ถ้าเอาที่เท่าที่ตอบได้นะครับก็คือตอบไม่ได้เลย ยอกยอกยอก
ตอบได้ยากยาก
เอาอย่างนี้ผมรู้พร้อมๆทุกคน
เอาเหรอ
ผมเนี่ยผมถามจริงๆนะผมเป็นในฐานะเราเป็นพี่อะเนาะ
เออ
อยู่ดีผมจะเดินไปถามแล้วก็นายมึงเป็นไงมึงเลิกกันหรือยังอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มันไม่ใช่อย่างนั้นผมมันไม่ใช่คนแบบนั้นผมมันไม่รู้เรื่องเลยผมมารู้พร้อมพี่ๆนักข่าวแล้วก็ วันที่บวงสรวง ทองประกายแสดอะผมก็ต้องไปงานต่อ
ละคร อ่ะ
มันก็เลยไม่ได้พูดคุยกันก็มันก็ต่างคนต่างยุ่งๆอะเนาะซึ่งกับนายเองเนี่ยผมเองก่อนที่น่าจะมีข่าวอะเนาะผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้คุย ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าผมไม่ได้เจอกัน
อ่า
มีนัดไปขับรถกันแต่ว่าไม่ได้เจอเลยแต่พอหลังจากมีเรื่องมีราวแล้วเนี่ยที่พี่ๆได้เห็นข่าวกันเนี่ยเราก็มีไลน์ไปหาบ้างว่า
ให้กำลังใจ
หนึ่งให้กำลังใจสองก็บอกว่าเหงาไหมถ้าเหงาออกมาขับรถเล่นกันไหมดึกๆอ่ะ พี่เสร็จงานแล้วขับรถเล่นกันได้นะเผื่อเหงาเผื่อไม่มีเพื่อนคุยเพื่อนระบายก็คุยกันแล้วก็มีนัดกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะไป ขับรถเล่นกัน ส่วนกับใบเฟิร์นเนี่ยถ้าผมไม่ได้ร่วมงานกับในเนี่ย
ในละคร
ก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าเราเองก็งานยุ่งเสียดายเหมือนกันนะไม่ได้เมาส์เลย
เอา
เสียดาย
เอา
แล้วมันถ่ายเสร็จก่อนไง
อ๋อ
เลยไม่ได้มาอัปเดตพี่ๆเลยขอโทษนะครับ
แล้วหลังจากนั้นได้มีการให้กำลังใจใบเฟิร์นด้วยไหมคะ
อ่า ส่งข้อความ
คือผมให้กำลังใจทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าคนเราเนาะอันนี้เราพูดกันในฐานะที่เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยคนเรามีความรักเนี่ยคนก็ชื่นชมยินดีเวลาเลิกกันเนี่ยทุกคนเจ็บปวดหมดไม่มีใครที่เลิกแล้วก็ยิ้มล่าหรอกคือที่คุณเห็นเขายิ้มอยู่อ่ะเขาอาจจะข้างในเขาอาจจะยังแหลกสลายอยู่ก็ได้ฉะนั้นเนี่ย
แบบ
ในฐานะที่เราเป็น พี่น้องร่วมวงการหรือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเวลาเราเห็นคนที่เศร้าใจทุกข์ใจเนี่ย เราก็ บางทีไม่จำเป็นจะต้องไปแบบโอ้โหไปทวีตเขา
อ่ะ
ดีออกหน้าออกตาแบบไปทำดีเอาหน้าหรืออะไรเงี้ยผมมันไม่ใช่คนแบบนั้นผมก็ได้เต็มที่ก็แค่ให้กำลังใจแล้วบอกก็สู้ๆแล้วก็ถ้ามีอะไรที่จะปรึกษากันหรือว่าจะพูดคุยกันนะก็โทรมาได้ตลอดคุยได้ตลอด
อ่า ได้ อ่า
เท่านั้นเองครับ
อ่าแล้วของเราแล้วคะเป็นไงบ้างความรักสดใสนะ
โอเคฮะโอเคก็ไม่มีอะไรเลยปกติเพราะว่าผมทำงานเยอะแล้วก็
เออ
อาจจะมีไม่ค่อยได้เจอกันบ้างเพราะว่าช่วงเนี้ยหลังจากที่เรา เข้าไปร่วม หุ้นร่วมทุนกับ Workpoint เนี่ยยอมรับว่างานหนักขึ้นเยอะมากผม ต้องประชุมมากขึ้น โปรเจกต์ที่ทำต่างๆก็โปรเจกต์ใหญ่ขึ้น ชิ้นงานต่างๆที่ทำอ่ะ มันก็ scale up จากความเป็นออนไลน์ขึ้นมามีความเป็น ไฮบริดมากขึ้นก็คือทั้งออฟไลน์ออนไลน์ในเวลาเดียวกันฉะนั้นสเกลของรายการมันจะใหญ่ขึ้นมันก็หมายถึงว่าผมเองก็ต้องทำงานหนักขึ้นด้วย
ไม่มีเวลาเลย
ผม โทษนะฮะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายกันยายนตอนนี้นะ
ไม่ว่างแล้ว
ผมงานเต็มทุกวัน
เออ
แล้วก็ ตุลาพฤศจิกาธันวาผมว่างเดือนละ2 วัน
เออ
แล้วอีกไม่กี่วันเนี้ยผมคิดว่าก็น่าจะเต็มแล้วเพราะว่าคิวมันยังโล่งแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาขอคิวฉะนั้นเนี่ย
อ่า
หน้าที่ของผมตอนนี้คือผมต้องโฟกัสเรื่องงานให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราเป็นผู้นำของทุกๆองค์กรที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็น โค้ชครูเองโค้ชครูเกมมิ่งที่ทำหรือว่า บริษัทบอนไฟที่ทำเกมอีกแล้วก็มีโค้ชครูมิวสิกที่กำลังจะทำเพลงเนี่ยเดี๋ยวศุกร์นี้ก็ปล่อยเพลงใหม่อีกมันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมันก็เลย
อย่าง แล้ว
ไม่ค่อยว่างเลยครับ
เขาน้อยใจไหมเออไม่มีเวลา
มีน้อยใจบ้างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
แล้วเรา อ้อนยังไงง้อยังไง
ก็ไม่ผมว่ามันเป็นผู้ใหญ่แล้วครับคือ
อ่าเขาเข้าใจ
เราไม่ได้ว่างไปเที่ยวอะเนาะคือถ้าสมมุติว่าผมไปเที่ยว หายไป15 วันไปต่างประเทศแล้วแบบไม่ได้เจอกันอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ว่าในทุกๆย่างก้าวที่ผมเดินออกจากบ้านผมทำงานหมดผมแทบจะไม่มีเวลา แม้กระทั่งเวลาให้ตัวเองยังไม่มีเลยทุกวันนี้ ยาสีฟัน นะฮะสบู่ล้างหน้านะครับ
เออหมดไม่ได้ไปซื้อ
ยาสระผมนะครับ ทุกอย่างในชีวิตผม cotton bud อะไรก็แล้วแต่เลขาผมซื้อให้หมด
เออ
มีเหลือแค่กางเกงในอย่างเดียวที่ผมซื้อเองทุกวันนี้
ไปซื้อเองหรือสั่งออนไลน์
ผมซื้อเองผมไปซื้อเองเพราะว่า มันสั่งออนไลน์นะชื่อมันมาส่งเรา เขาก็จะรู้ว่านี่กางเกงในพวกปราโมท เดี๋ยวมันจะมีการเอามือไปวัดไซส์กันเราห่วงตรงนี้
อ๋อ
ห่วง
อ่า
ไปซื้อเองชัวร์กว่า
เออ
รอติดตามในตันไฟตัน2ครับโอ๊ตป๊อปรอบนี้กลับมาในธีมของเทพผมเรารู้สึกว่าเราร้องเพลงให้คนฟังมันจะเบาเกินไปสำหรับโอ๊ตป๊อปแล้วเราก็ไปจุดที่เริ่มร้องเพลงให้เทพฟังเราก็คิดว่าถ้าสมมติว่าคอนเสิร์ตนี้ประสบความสำเร็จเราอาจจะต้องนะครับทำศาลขึ้นมาอันนึงแล้วก็ไปร้องเพลงหน้าศาลกันแล้วนะครับเพราะว่าธีมนี้มันสุดๆจริง
อืม เออ อ่า
แล้วก็แขกรับเชิญจัดเต็ม
อ่า
มากๆครับตอนนี้
มันเต็มขนาดไหนคะ
โอ้โหคือถึงวันนี้เดี๋ยวพอพูดวันนี้ไปข่าวออกพรุ่งนี้ใช่ไหม เขายังไม่ได้เปิดตัวกันว่าแขกมีใครบ้างแต่
เออ แต่
รีบซื้อบัตร
อ๋อ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ค่ะจะมีอะไรให้แฟนๆได้ตื่นเต้นบ้างคะพี่
โอ้ผมว่าตอนนี้ เอาเฉพาะ line up แขกรับเชิญก่อน
อืม
แน่นมากแล้วก็ไปทุก segment
อืม
เราไม่ได้มาสายร้องอย่างเดียวเรามีหลายๆสายมารวมกันแล้วคิดว่าผมว่าน่าจะเป็น combination ที่สนุกแล้วก็คนรอติดตามแน่นอนครับ
จะร้องหรือจะคุยมากกว่ากันคะ
รอบที่แล้วเนี่ย เท่าที่เราดู feedback นะครับ พูดเยอะไปนิดนึง
เอา
นะครับแล้วก็ร้องเพลงน้อยนะครับ
อ่า
คอนเสิร์ตโอ๊ตป๊อปโอ๊ตป๊อปร้องคนละเพลงสองเพลงอ่ะก็มีแฟนแบบติดติงมา
อ่า
แล้วรอบนี้
ไม่ร้องเลย
พูดเลย
พูดไม่ร้องไม่พูดเลยร้องอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
แล้วอย่าให้เห็นพี่ลุกไปเยี่ยวนะ
เออกี่ชั่วโมง
จะตามไป
กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงคะ
กี่ชั่วโมงนะฮะ อันนี้หมายถึงว่าตอนเล่นหรือตอนเลิก ตอนเลิกน่าจะจบเช้าแต่ถ้าตอนเล่นเนี่ย
เออ
ผมคิดว่าประมาณเดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตก็มา3 ชั่วโมงเนาะ3 ชั่วโมง3
เออ
ชั่วโมงครึ่ง
เกินตลอด
แต่เกินอยู่แล้วเพราะว่ามันพูดเยอะมันพูดเยอะแล้วมันก็ด่ากันเยอะ
เออเอาไหนบอกไม่พูด
เออไม่บอกไม่พูด
เฮ้ยลืม เราจะพูดให้น้อย ร้องให้เยอะมาดูคอนเสิร์ตมันเป็นวาไรตี้คอนเสิร์ตเนาะมันไม่ใช่คอนเสิร์ตแบบจ๋าๆแบบนั้นมันมีความผสมการแสดงเข้าไปด้วยมันมีผสมความสนุกเข้าไปด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆเดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตก็ต้องมีความไฮบริดหน่อยครับถึงจะได้สนุก
เออ เออ แล้วแต่งตัวเหมือนรูปปั้นเทพที่ไปอยู่ตรงที่ต่างๆมาไหมคะ
ผมแต่งได้แต่ถามว่าพี่อยากดูกันจริงๆเหรอ มันน่าดูตรงไหนคุณพี่ถามหน่อย ถูกไหม
มันว้าวเลยนะ
มันน่าดูตรงไหนอ่ะสมมุติว่าไปเอาคนที่เขากล้ามบึก
เออ
ซิกแพคนะ
แล้วเราไม่มีเหรอ
เราก็มีเหมือนกันนะ
เราก็ได้อยู่นะ
ยิ่งล่าสุดเลยเพื่อนรักผมมาบอยปกรณ์เพิ่งลงรูปเลยโอ้โหถ้าผมหุ่นอย่างนั้นอะถอดทั้งวัน
นะ เออ
พี่เห็นผมถอดเดินเล่นใน Impact แน่นอน แต่ถ้าถามมาทรงเนี้ยถามว่าผมถอดแล้วใครจะดู เราก็เกรงใจกันเนาะ
ฟิตทันไหม2 เดือน
ฟิตทันไม่2 เดือน ทุกวันนี้นะฮะเดินจากโซฟาไปตู้เย็นก็หอบแล้ว ไม่ต้องจะมาออกกำลังกายหรอกเอาพูดจริงสตาร์ทรถได้ก็บุญแล้วครับทุกวันนี้
เอาแล้วจะมีแรงร้องเพลงเหรอ
เราทำได้
อ่า
อันนั้นคืออาชีพของเราอาชีพของเราเราไม่ใช่นักเพาะกาย
อ่า เต้นไหมเคป๊อปมาไหม
โอ้โห ผมนี่คืออันดับ มือหนึ่งของการเต้นอยู่แล้ว
เออ
เรียนอาจารย์บุลเลอร์ลีลาตั้งแต่4 ขวบ จะมาไม่เต้นได้ยังไงโอ้โห
ถอยหน้าสามหลังสี่
เรา ไม่ต้องห่วงครับสนุกแน่นอน ครับ
ขายบัตรวันที่
1 สิงหาคมนี้ครับคอนเสิร์ตโอ๊ตป๊อปครับผมตันไปตัน2ถ้าครั้งนี้ประสบความสำเร็จ 3-4 ตามมา
อืม
ทำให้เขา
ผมคิดว่าเราคอนเสิร์ตสเกลเราเนี่ยเรามาตีคู่แบบเบิร์ดเลยแบบ
เทียบเลย
ไปเทียบพี่เบิร์ดเลยแบบไปเรามองสเกลนั้นแล้ว
อ่า
เรามองสเกลว่าสมมุติว่า2เนี่ยบัตรหมดเร็วแล้วเพิ่มรอบแล้วหมดอีกรอบหน้ามองราชมังละ
เอาเว้ย
แต่ว่าเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเดียว ใช่ฮะเราเล่นเป็นแบบเหมือน live house
ตอนนี้เตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ไม่ได้เตรียมตัวเลยครับอันนี้ก็พูดตามตรงนะครับเพิ่งจะเริ่มคุยสคริปต์กันแล้วก็เพิ่งจะเริ่มวางโครงสร้างของโชว์อยู่แล้วก็คิดว่าภายในสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มลง
เออ
detail ของเรื่องเพลงแล้วแล้วก็ต้นเดือนเราจะเริ่มซ้อมกันแล้ว
อืม ดิวแขกจบยัง
แขกดิวจบตั้งนานแล้วครับ
อ๋อ
จบ confirm เสร็จหมดแล้ว
จะมีเปลี่ยนกลางคืนเที่ยงคืนก่อนคอนอีกไหม
ภาวนาอย่างเดียวนะครับอย่าป่วย นะครับอย่าเอาตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยงอย่าป่วยกัน
มีการเปลี่ยนตัวเที่ยงคืนอีกไหม
ไม่มีละไม่มีละผมพยายามบอกทุกคนว่ารักษาเนื้อรักษาตัวกันนิดนึงแต่ว่ามันก็เอาจริงๆถ้าสมมติมันเกิดจริงๆอะเนาะก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสุขภาพคนเนาะ
เออ อ่า อ่า อ่า
ไม่มีใครอยากป่วยหรอกแล้วก็ไม่มีใครอยากเจ็บไข้ได้ป่วยกับงานสำคัญแบบนี้หรอกทุกคนก็อยาก ออกไปโชว์นะเขาซ้อมมาทั้งเดือนแล้วอ่ะเขาก็อยากจะแบบโชว์ก็หวังว่าภาวนาให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ดี
มีแจ้งใคร standby ไว้ไหมคะ
คือถ้าแขกป่วยอ่ะ ยังหาคนแทนทันแต่ถ้าโอ๊ตป๊อปป่วย ขอโทษนะฮะ เราเป็น host คอนเสิร์ตเนาะคอนเสิร์ตโอ๊ตป๊อป
เออ
โอ๊ตไม่มาหรือป๊อปไม่มาถามจริงแล้วมันจะเป็นคอนเสิร์ตโอ๊ตป๊อปเหรอฮะ
อ่า
ฉะนั้น ช่วงนั้นผมจะเข้าห้องกาลเวลาเลย
เออ
ให้ออกไปเจอผู้คนผมจะมีทางเจอพี่ๆนักข่าวแน่นอนฉะนั้นจะถามอะไรพี่รีบถามวันนี้นะครับ
จะจำศีล อ่า
เดี๋ยวผมจะเข้าห้องกาลเวลาแล้ว
อ่า